สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาต่อจาก part ที่แล้วกันเลย 15 วันต่อมา
お。
โห
えーっ
สวัสดีครับ
俺は鋼塚という
ฉันมีชื่อว่าฮากาเนะสึกะ
かまど炭治郎の刀を
ดาบของคามาโดะทันจิโร่เสร็จแล้วเลยนำมาส่งมอบให้
持参した。
ที่นี่
あ、かまど炭治郎は俺です。
ว้าว ผมชื่อคามาโดะทันจิโร่ครับ
中へどうぞ。
เชิญมาด้านในก่อนครับ
この中に日輪刀が入っている。
นี่คือดาบ นิจิริน เป็นดาบที่ฉันตีขึ้นมาเอง
俺が打った刀だ。
あの、
เชิญด้านในก่อนนะครับ
お茶入れますから中へ。
จะชงชาให้นะ
日輪刀の原料、
วัตถุดิบดาบในการตีดาบนิจิรินนั้นขุดจากภูเขาที่ใกล้จากพระอาทิตย์ที่สุด
太陽に一番近い山で
เหล็กทรายและ
症状久鉄と
ราชสีห์แดง
症状飛行石。
あの、どうぞ中へ。
เชิญด้านในก่อนนะครับ
それで日の光を吸収する鉄が
ดังนั้นเหล็กที่ตีขึ้นมาจึงสามารถดูดซับพลังงานแสงอาทิตย์ได้
そうですか。
ยังไงเหรอครับ
じゃあ家の中へ。
ก็เชิญด้านในก่อนนะครับ
陽光山は一日中
เพราะว่าตอนกลางวันจะมีแสงอาทิตย์สอดส่องไปทั้ง
日が差している山だからな。
ปีบนเขาจึง
曇らないし雨も降らない。
ไม่มีฝนหรือหิมะตกเลย
雨が降らないって
ไม่มีฝนหมายความว่าแสงแดดสามารถดูดซับได้โดย
それだけ不純物のない日が集まる。
ไม่มีสิ่งสกปรกแม้แต่นิดเดียว
ひょっとこ。
ฮะ หน้ากาก
ええ、
นี่เขาได้ยินฉันบ้างหรือเปล่านะ
反応なし。
ไม่เปลี่ยนไปเลยนะ
相変わらず人の話を聞かん男だな。
ยังไม่เคยฟังสิ่งที่คนอื่นพูดเหมือนเดิมเลย หืม
ん
นี่เจ้าเป็นลูกของชาคุชา
よく
ถือว่าเป็นลางดี
伯爵の子じゃねえか。
เลยทีเดียวนะ
こりゃ縁起がいいな。
いや、俺は炭十郎とキエの息子です。
ไม่ใช่ครับผมเป็นลูกของทันจูโร่
そういう意味じゃ。
ไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น
頭の毛と目ん玉が赤みがかっている。
เจ้ามีผมกับตาสีแดงใช่ไหมล่ะ
火仕事をする家はそういう子が生まれると
ถ้าครอบครัวทำงานเกี่ยวกับไฟแล้วมีเด็กอย่างเจ้าเกิดมาถือเป็นเรื่องที่ดีเลยนะ
縁起がいいって喜ぶんだぜ。
そうなんですか。
งั้นหรอกเหรอครับไม่เห็นรู้มาก่อนเลย
知りませんでした。
こりゃ
แบบนี้ดาบของเจ้าก็ต้องกลายเป็นสีแดงก็ได้นะ
刀も赤くなるかもしれんぞ。なあ、鱗滝。
ใช่ไหมล่ะ อุโรคุดากิ ก็นะ
さあさあ、
เอาสิ รีบชักมันออกมาสิ
抜いてみな。
ชักดาบออกมา
日輪刀は別名、
ดาบนิจิรินมีชื่อว่าดาบเปลี่ยนสีไงล่ะและสีของขอบดาบก็จะเปลี่ยนไปตามผู้ใช้งาน
色変わりの刀だ。持ち主によって色が変わる。
ที่ได้ใช้มัน ฮะ ดาบของทันจิโร่เป็นดาบสีดำนะครับ
黒
สีดำ
黒いな。
สีดำหรอกเหรอ ทำไมเหรอครับ สีดำมันไม่ดีเหรอ
いや、
ไม่เชิงแบบนั้นหรอกนะไม่เคยเห็นดาบดำสนิทแบบนี้เท่าไหร่นะ
そういうわけではないが、あまり見ないな、漆黒は。俺は
นึกว่าจะได้เห็นดาบสีแดงแจ๋ซะอีก บ้าเอ้ย บ้าที่สุด เดี๋ยวก่อนครับ หยุดก่อนได้โปรดเถอะ คุณอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย ฉันอายุ37แล้วมันยังไงล่ะ บ้าเอ้ย จะคิดว่าฉันแก่หรือไง ประมาณนี้นะ ได้โปรดเถอะครับ ใจเย็นทีเถอะ คามาโดะทันจิโร่ ฟังภารกิจของเจ้าให้ดี
มุ่งหน้าไปยังเมืองตะวันออกเฉียงเหนือ
เจ้านี่พูดได้ด้วยเหรอเนี่ย
นี่เป็นงานแรกของเจ้าในหน่วยพิฆาตอสูร เตรียมตัวให้ดีล่ะ
เดี๋ยวนะ นี่มันกำลังพูดถึงภารกิจอยู่ใช่ไหมเนี่ย
มุ่งหน้าไปยังเมืองตะวันตกเฉียงเหนือ ที่นั่นมีหญิงสาวหลายคนที่หายตัวไป และในทุกๆ ค่ำคืน จะมีหญิงสาว หายตัวไป
บทที่2 ปีศาจหนองน้ำ นี่มันชุดของหน่วยพิฆาตอสูรที่เพิ่งได้มา มันเข้ากันได้ดีมากๆเลยล่ะ เอาล่ะ
この大服は
เครื่องแบบของหน่วยพิฆาตอสูรที่นายกำลังใส่อยู่นั้น
特別な繊維でできている。
ทำมาจากเส้นใยพิเศษมีน้ำหนักเบากันน้ำไม่ติดไฟ
通気性は良いが、蒸れにくく燃えにくい。雑魚鬼の爪や牙では、
ฟันของอสูรกรงเล็บทั่วไปไม่สามารถฉีกกัดให้มันขาดได้
この大服を裂くことすらできない。
งั้นเหรอครับ
鬼となった者は日の光に当たると消滅す
ถ้าวางแผนที่จะเดินทางไปกับเนซึโกะใช่ไหมล่ะ
る。しかし、
แต่อสูรนั้นไม่สามารถโดนแดดได้
これからお前と禰豆子は共に行動する。ならば、
และนั่นเป็นเหตุผลที่ฉันมอบกล่องนี้ให้กับนาย
昼間のうちに妹を背負う箱が必要だろう。
ใช้ในการไปไหนมาไหน
そこで、
กล่องนี้ทำมาจากไม้เมฆหมอกที่น้ำหนักเบา
非常に軽い霧雲杉という木でこれを作っておいた。岩漆を塗って外側を固めたので強度も上がっている。
เคลือบน้ำยาหิน ทำให้ด้านนอกแข็งแรง กล่องนี้เลยแข็งแรงเป็นพิเศษ
多少の衝撃にも耐えられるはずだ。
ครับ ขอบคุณนะครับคุณอุโรโกดากิ ยังไงก็ตามทันจิโร่ ครับ ก่อนที่จะไปเริ่มภารกิจของหน่วยพิฆาตอสูร ข้ามีเรื่องอยากจะให้เจ้าฟังหน่อย นายรู้ใช่ไหม อสูรมีหลายประเภท อสูรบางตัวใช้วิชาเรียกว่ามนต์อสูรโลหิตเพื่อเพิ่มความสามารถขึ้น นายอาจจะต้องเผชิญหน้ากับพวกมันก็ได้ในอนาคต และการต่อสู้กับความสามารถที่เหนือธรรมชาติจะยากกว่าที่นายเคยผ่านมาทั้งหมด หากนายเอาชนะอสูรแล้วค้นพบที่มาของพวกมัน แล้วนายก็จะพบกับคนที่เปลี่ยนเนซึโกะให้กลายมาเป็นมนุษย์ได้อีกครั้ง มีเพียงอสูรตนเดียวบนโลกเท่านั้น ที่สามารถเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นอสูรได้ อสูรตัวแรกที่เคยมีมา มันอยู่มามากกว่าพันปีแล้ว และนั่นเองก็คือเป้าหมายหนึ่งเดียวของนาย คนที่โจมตีครอบครัวของเธอยังไงล่ะ และที่สำคัญกว่านั้น ฉันรู้ว่าเขาเป็นคนเดียวที่รู้วิธีการเปลี่ยนน้องสาวของนายให้กลับมาเป็นมนุษย์ได้อีกครั้ง ชื่อของอสูรตนนั้นคือ คิบุสุจิ มุซัน คิบุสุจิ มุซันงั้นเหรอ เนื่องจากเขาเป็นคนเดียวที่สามารถเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นอสูรได้
禰豆子を鬼にしたのも。
เพื่อทำให้เนซึโกะกลับมา ผู้ใดก็ตามที่กลายเป็นอสูรแล้วจะโจมตีผู้อื่นโดยไม่เลือก แม้กระทั่งครอบครัวของตนเอง พวกมันไม่สามารถทนทานกับความหิวกระหายในจิตใต้สำนึกเพียงอย่างเดียวได้ นั่นคือความหมายของการเป็นอสูร นั่นก็คือสิ่งที่ฉันคิด จนกระทั่งมาเจอกับเนซึโกะ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเนซึโกะก็เป็นอสูรเช่นกัน แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ไม่เคยกินมนุษย์เลยสักคนเดียว
禰豆子は
เนซึโกะยังอยู่เคียงข้างผมเหมือนเดิม เป็นโล่ป้องกัน เธอไม่ได้กินใครหรอกครับ ฉันเจออสูรมากมายในช่วงชีวิตของฉัน แต่ฉันก็ไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อนเลย
聞いたことがない。では、
และสิ่งเดียวที่ฉันสงสัยเลยคือ เธอสามารถรักษาสถานะนี้ไว้ได้ยังไงกันนะ
これは
นี่ก็เป็นเพียงแค่การคาดการณ์ของฉันเพียงเท่านั้น แต่ฉันเชื่อว่าเนซึโกะสามารถฟื้นฟูพลังของเธอด้วยการนอนแทนที่จะกินมนุษย์เหมือนอสูรตนอื่นๆ
かもしれない。
นอนเพื่อฟื้นพลังอย่างนั้นเหรอครับ
さっきも言ったが、
ขอย้ำอีกครั้งนี่เป็นเพียงแค่การคาดการณ์ของฉันเพียงเท่านั้น มันอาจจะผิดเพี้ยนบ้างก็ได้
禰豆子と共にいるのは
เนื่องจากนายเป็นคนที่อยู่ข้างเธอตลอด นายต้องสังเกตเธอต่อไปเรื่อยๆ เข้าใจไหม
最後にもう
แล้วก็อีกอย่าง
気休め
ฉันไม่รู้เลยนะว่าสิ่งที่ฉันทำไปจะทำให้นายไม่สบายใจหรือเปล่า แต่ตอนนี้เนซึโกะหลับไป ฉันใช้คาถาสะกดจิตเธอไว้
人間は
ว่ามนุษย์ทุกคนคือครอบครัวของเธอ จงปกป้องครอบครัวของเธอ อสูรคือศัตรู หากอสูรทำร้ายมนุษย์ อย่าให้อภัยพวกมันเด็ดขาด
とな。
นั่นคือสิ่งที่ฉันบอกเธอ
炭治郎。
ทันจิโร่เข้าใจว่านายต้องการจะช่วยน้องสาวของนาย แต่จงจำไว้ว่า
だが、禰豆子は
ตอนนี้เนซึโกะก็เป็นอสูรเช่นกัน
つまり
เธอน่ะไม่ใช่ดอกไม้อันบอบบางที่ต้องรอให้นายมาปกป้องตลอดเวลาแล้ว
何
ไม่ว่านี่จะเป็นภารกิจครั้งแรกของนาย นายก็ต้องเผชิญกับอสูรเพียงลำพัง
本当の意味で鬼との戦いだ。
แต่ก็ขอให้นายและเธอกลับมาอย่างปลอดภัย แม้ว่าฉันจะมั่นใจอยู่แล้วก็ตาม
はい。
รับทราบครับ เดินทางมาถึงหมู่บ้านนี้แล้ว
ここか。
เอาละพวกเรา
特におかしな様子はないけど、
ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรผิดปกตินะ แต่ว่าฉันได้กลิ่นแปลกๆมาจากแถวนี้ด้วยแฮะ
かすかに嫌な匂いがする。調べてみよう。
เดี๋ยวลองไปดูแถวนี้ดูก่อนดีกว่า เรามาถึงหมู่บ้านอะไรนะ ไอตะวันตกเฉียงเหนืออะไรที่นกเมื่อกี้แม่งบอกเนี่ยแหละ ดูชาวบ้านซิมันมีอะไรมั่งไหม มีตัวไหนที่จะมีเบาะแสของอสูรบ้างนะ โอเค
急げ。
เราต้องเดินไปตามเส้นสีแดงตรงนี้นะ
慌てず落ち着いて。急げ。
เป็น GPS บอกเราว่าเราต้องเดินไปทางไหน
匂いを。
โอเค มันจะเป็นการดมกลิ่นของทันจิโร่นะว่าตรงไหนมีอสูรบ้าง แผนที่ดูซิ โอเค กระโดดขึ้นไปฟึบฟับ อ๋อ ต้องไต่ตรงนี้ไป โอเค เข้าใจแล้ว
下に行けそうだ。
แล้วก็ลงตรงนี้ ต้องปีนอีกไหม ไม่ต้องปีนแล้วนะ
遅いな。
อุ้ย มีของด้วย เก็บของหน่อยแล้วกัน ต้องสไลด์ โอเค สไลด์มาแล้ว
この先は鬼の匂いが。
ดูเหมือนว่าจะมีอยู่ข้างหน้านะ เป็นเนื้อเรื่องแน่ๆเลย กลิ่นมันอยู่ตรงนี้ นี่ไง พวกมันอยู่ตรงนี้ ไม่เห็นมีใครเลยแต่ว่า กลิ่นที่แรงที่สุด คือตรงนี้ โอ้ย ร้องอาร์คเลยครับ เฮ้ย ช่วยหญิงออกมาก่อน ช่วยคนออกมาก่อน ฉันเข้าใจแล้ว อสูรสามารถซ่อนตัวได้อยู่ใต้พื้นสินะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ผู้หญิงที่แกลักพาตัวไปอยู่ที่ไหน เจ้านี่มันอยู่เบื้องหลังเรื่องราวของทั้งหมดเลยเหรอเนี่ย กัดฟันโกกักโกกักแล้วไอเวเน่ กลิ่นนี้ มีอีกตัวงั้นเหรอ กำแพงอีกตัวนึง เนซึโกะช่วยครับ ถีบยอดหน้าไปทีนึง มี3ตัว บอกข้าสิ ทำไมถึงมีอสูร เจ้าบ้าเอ้ย อย่ามายุ่งกับของข้าสิ เดี๋ยวเนื้อมันก็ไม่สดกันพอดี ยายนี่เด็กอายุ16ปีแล้ว ถ้าไม่รีบกินตอนนี้รสชาติมันจะแย่ลงไปกว่าเดิมซะอีก แกนะ ใจเย็นก่อนสิ
まあいいさ。こんな夜があっても、この街
ไม่เป็นไรหรอกนะ ถึงเราจะไม่ได้กินก็เถอะ แต่พวกเด็กสาวที่อายุ16ปีเราก็กินกันไปแล้วหลายคนนะ
俺は満足だよ。
แต่ว่าฉันยังไม่พอ ฉันอยากกินมากกว่านี้ คุณคาซึมิช่วยอุ้มเธอไว้ทีครับ ฮะ เข้าใจแล้ว เจ้าพวกอสูรคืนคุณซาโตโกะที่เมื่อวานก่อนพวกแกเอาคืนมานะ ซาโตโกะเหรอ หมายถึงใครกันนะ ถ้าปิ่นปักผมของผู้หญิงคนนี้แล้วก็อยู่ในของสะสมของพวกเราแล้วล่ะ นั่นมันซาโตโกะ แกฆ่าเธอเหรอ โหดร้ายเกินไปแล้ว ผู้หญิงคนนั้นมันเป็นของฉัน เอาคืนมาเดี๋ยวนี้นะ โอ้โห นี่เรียกว่าไปหิวกันมาจากไหนเนี่ย แม่งกินฆ่าคนไปกี่คนกันแล้วเนี่ย โอเคมา สู้กัน3ตัวเลย 1 รุม3ครับ ปานวารี มาแล้วก็ปานวารีเหมือนเดิมครับ เอ้ย ตัวนี้มันบางมากเลยนะ เดี๋ยวเราเอาทีละตัวก่อนแล้วกัน โอเค อุ้ย โดน หลบ เดี๋ยว เรียกได้ว่าเราคาใจจาก part ที่แล้วมากเลยครับเพื่อนๆ มา เรามาสานต่อจาก part ที่แล้วกันเลย มา เดี๋ยว มันเหลือ2ตัวนะ เอ้ย มันมุดลงพื้นแล้วอ่ะ โอเค มา เนซึโกะช่วยกันเรา ปึ๊บ เดี๋ยว โอ้โหโดนอย่างเดียวเลย จะได้แรงอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ motherfucker ปานวาลีอ้าวไม่โดนมันหลบได้ งานเข้าแล้วเลือดเราจะลงเหลือครึ่งหลอดแล้ว ปานวารี ปานวารีนี่ motherfucker ปานวารี ไอ้เหี้ยปานวารีอย่างเดียวเลยไม่เอากระบวนท่าอื่นครับมาปานวารี นี่ฟันชงเชงเชงไป เอ้ยไอ้เหี้ยแม่งลงนะลงพื้นอีกแล้ว เดี๋ยวนะ โอ้โหไอ้เหี้ยชิบหายแล้วเราโดนอย่างเดียวเลยเพื่อนๆจังหวะนี้แม่งไม่ให้เราหลบเลย ไหนมึงทำกูเหรอเมื่อกี้นี้ motherfucker ปานวารี เรียบร้อย เคลียร์แล้วใช่ไหม ยังได้แรง S อยู่ครับเพื่อนๆยังดีนะที่ไม่เป็นไร อีก2ตัวไปไหนแล้ว ข้างล่าง ฉันต้องถูกมันลากลงไปแน่ แย่แล้ว เนซึโกะพี่จะลงไปข้างล่างแป๊บนึงนะ ฝากเธอปกป้อง2คนนั้นด้วย ข้าก็ขอให้ปลอดภัยแล้วกันนะ แต่ผู้หญิงคนนั้นต้องเป็นของข้า ฉันจะกินให้เกลี้ยงเลยล่ะ อ้าวเราได้เล่นเป็นเนซึโกะแล้วเพื่อนๆ ไหนดูซิว่าเนซึโกะมีท่าอะไรให้เราเล่นบ้าง ไหน โอเคก็อันนี้ตีธรรมดานะ ปึ๊บ มนต์อสูรโลหิต ยังไม่มีเดี๋ยว เราใช้ท่ายังไงวะเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนเดี๋ยวเราพยายามตีมันก่อน เดี๋ยวมันลงไอ้เหี้ยนี่ก็ขยันลงพื้นจังเลย เดี๋ยวนะ มาสิมาโดนซะเถอะมึงตาย โอเคตอนนี้เราคอมโบแบบไม่ยั้งเลย แล้วแม่งก็หนีลงพื้นอีกแล้วมันไปทางนู้นแล้ว โอ้ยมันใช้มนต์มันเอาเวกแล้วทีนี้ เดี๋ยว หลบหลบหลบมึงจะมาทางไหน โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยโดนอีกแล้ว เดี๋ยว เราเล็งทิศทางก่อนมึงจะเอาไงกันแน่ เอ้ยอนาล็อกโอเคหลบได้ เอาละมา ไอ้นี่มาแม่งเอ้ยผลักเราออกอีก มันขยันลงพื้นจังวะ กูก็ตีไม่โดนสักที แน่ลงอีกแล้ว เอ้ยแม่งเอาเวกอีกแล้ว เดี๋ยวเราโอ้โหไอ้เหี้ยโดนอีกแล้ว เดี๋ยวนะผมต้องตั้งสติก่อนนะ ก่อนสตาร์ทมาเอ้ยแม่งจับเราอีกแล้วอนาล็อกเรียบร้อยรอดครับโดน เดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่ก็สู้ยากเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ชินเลยอะเล่นเนสโกะ เดี๋ยวไอ้เหี้ยตอนนี้ใส่กระจงกระจุยกระจุยกระจายหมดแล้วสกิลเนี่ย เอาไงแน่วะเดี๋ยว หลบแบบดิจิตอล เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วเหลือนิดเดียว เรียบร้อย ตายซะเถอะมึงตายยากกันดีนะ คุกเข่าไปทีโอ้โหแม่งกัดกรามกุ๊กกักกุ๊กกักเลย ดีละฉันก็จะกระซวกหน้าของแกซะ กระแสน้ำวน ห้ามมาแตะต้องน้องสาวของฉันนะ เรียบร้อย มาทันจิโร่กระแสน้ำวนปานวารี บอกเรื่องที่แกรู้เกี่ยวกับชิโมสุจิมุซันมาซะ บอกไม่ได้ บอกไม่ได้
喋ってはいけない。
ห้ามไปบอกใครเด็ดขาดนะ
私のことを誰にも喋ってはいけない。
ห้ามเอาเรื่องของฉันไปบอกใครเด็ดขาด
喋ったらすぐにわかる。
ถ้าบอกไปฉันจะรู้ทันที เพราะฉันเฝ้าดูนายอยู่เสมอนะ
私はいつも君を見て。
บอกไม่ได้ บอกไม่ได้ ก็บอกไปแล้วไงว่าบอกไม่ได้ ไม่ได้ ก็บอกไปแล้วไงว่าไม่บอกไม่ได้นะ จะเซาซีทำไม อ้าว ก็กูอยากรู้ มา ได้เล่นตัวถนัดแล้ว เดี๋ยวนะ ทำไมมันจะบอกไม่ได้ หวงอะไรขนาดนั้น ปานวารี เดี๋ยว หาจังหวะก่อน ฟึบฟึบปานวารี กังหันน้ำวนหรือเปล่า เฮ้ย ไม่ใช่ จำชื่อท่าไม่ได้อะ ไม่ได้อ่านการ์ตูนนานแล้ว กระบวนท่าอะไรวะ อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะ ไอ้หมุนหมุนติ้วติ้วเมื่อกี้เนี่ยผมลืมไปแล้ว โอเค เดี๋ยว มา เรียบร้อย คอมโบ เอ้ย เนสโกะช่วยหน่อย เดี๋ยวตั้งการ์ดก่อน มา คอมโบแล้วครับจังหวะนี้ คอมโบแล้ว มันหลบ ไอ้เหี้ยนี่ก็ขยันลงพื้นแล้วเอาเวกอีกต่างหาก เอาโถ เดี๋ยว หาจังหวะก่อน มึงจะมาเหลี่ยมไหน ปึ๊บ ไม่โดนหรอกเว้ย มุดอีกแล้ว เดี๋ยว หลบ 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 ไม่โดน โอเค รอมันหายอเวกก่อนนะ แล้วถึงจะตีมันได้ เนื่องจากเมื่อกี้นี้มีประสบการณ์แล้ว ไอ้เหี้ยเนซึโกะนี่โดนยับเลยเมื่อกี้นี้ นี่ตอนนี้เราก็โดนยับแล้วเนี่ย เอ้ย มันก้มแล้ว มันก้มแล้ว มา คอมโบแล้วจังหวะนี้ ปานวารี มา ลองอาร์คไปซะมึง โอเค โอเคมา เข้าคัสซีนแล้ว เอ้ย R1 สี่เหลี่ยม เออทัน
お前たち
เอ๊ะ ได้กลิ่นน่ากลัว กลิ่นมันเหมือนน้ำเหม็นเน่าเลยน่ะ
ひどい悪臭だ。一体どれだけの人を殺した。
บอกฉันที พวกแกฆ่าคนไปกี่คนนั้นแล้ว เรียบร้อยครับ ตัดขอบ ปาดไปหนึ่งที ยังได้แรงเอสอยู่
何も
อีกแล้วเราไม่ได้ข้อมูลอีกแล้ว เนซุโกะหลับไปแล้ว เนซุโกะ
寝てる。
หลับอยู่เหรอ
傷を回復するための眠りか。
เลือดหยุดไหลแล้วด้วย
ごめん。
ขอโทษนะ
ごめんな。
ขอโทษนะ ช่วยรออีกสักนิดนึงพี่จะทำให้น้องกลับมาเป็นมนุษย์ได้อีกครั้ง
もう少し待ってくれ。きっと人間に戻してやるからな。
เอากล่องมาแล้ว เตรียมพร้อมขนย้ายเดินทางต่อไป คุณคาซึมิเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
大丈夫ですか？婚約者を失って
ฉันสูญเสียคู่หมั่น คิดว่าไม่เป็นไรงั้นเหรอ
大丈夫だ。かすみさん、
คุณคาซึมิ
失っても
คุณคาซึมิครับ
失っても
ไม่ว่าจะสูญเสียมากแค่ไหนแต่เราก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะครับ
生きていくしかないんです。どんなに打ちのめされようと。
ไม่ว่าจะยากลำบากเพียงใดก็ตาม อย่างแกจะไปรู้เรื่องอะไร เป็นแค่เด็กไม่รู้ภาษีภาษาเลยด้วยซ้ำ ทันจิโร่เข้าใจ เขาสูญเสียทั้งโคตรเหง้าสักราชนะ
俺はもう行きます。
ผมต้องไปแล้วล่ะ
これを。
รับนี่ไว้สิ
この中に
คิดว่าน่าจะมีของคุณซาโตโกะอยู่นะครับ
聡子さんの持ち物があるといいのですが。君も同じだったのか。
นายก็ผ่านเรื่องแบบนี้มาเหมือนกันเหรอ ขอโทษ ขอโทษที่ฉันพูดจาไม่ดีกับนายนะ
どうか許してくれ。
ยกโทษให้ฉันเถอะ ฉันขอโทษ
痛ましい手。
มือที่เต็มไปด้วยบาดแผลหนาและด้านจากการฝึกหนัก นั่นมันไม่ใช่
少年の手で。
มือของเด็กหนุ่มเลย คุณคาซึมิไม่ควรข้ามเส้นทางกับอสูร ควรจะมีชีวิตที่สงบสุข แต่ทั้งหมดก็กลับพังทลายไม่เป็นท่า ไม่มีแค่เรา แกฆ่าคนไปกี่คนแล้ว ทำให้ผู้คนทุกข์ทรมานไปเท่าไหร่กัน ชิมูซุจิ มุซัน ฉันจะไม่มีวันยกโทษให้ กับแกเด็ดขาด จบ chapter ที่2 อสูรหนองน้ำ เอาล่ะเพื่อนๆก็จบกันแล้วนะครับสำหรับ part นี้ก็ขอพักไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะก็จบ chapter หนึ่งแล้วก็ ค่อนข้างยาวเลยทีเดียวก็เดี๋ยว part หน้าเราต้องไปเจออะไรต่อก็เดี๋ยวติดตามรอชมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลาอันมีค่ามานั่งดูจนถึงจุดๆนี้สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ